เลื่อนตู้เย็นนะครับ ไปทางขวามือ เปิดตู้เย็นครับ แล้วก็เอาชีสใส่ไปในนี้นะครับ กดปุ่มครับ กดที่ประตู กดที่ประตูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดลิ้นชักนะครับ เอาเทปมาพันสายไฟ กดที่หลอดไฟครับ เอาชีสให้หนูนะครับ เอากุญแจ แตะที่หมอนของหนูนะครับ เอากุญแจมาไขกรงนกนะครับ กดที่แมวแล้วหมุนนะครับ เนื้อ ผัก กดปุ่ม ไม้ขีดไฟนะครับ